ได้ยินค่ะ
หน้ากับหน้ากับเสียงมันจะไปคนละเครื่องนิดนึงนะคะทุกคน ตอนแรกว่าจะใส่แว่นให้ดูมีความรู้แต่ว่าไม่ใส่ดีกว่าเนาะ งั้นเดี๋ยวกั้งขออนุญาต share screen นะคะ โอเค ทุกคนเห็นสกรีนกั้งเนาะ
เห็นค่ะ
โอเคค่ะ ไปไปนะคะ ค่ะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวกั้งขออนุญาตแนะนำตัวผ่านสไลด์เนาะ วันนี้สิ่งที่กั้งจะมาพูดก็จะเป็นเรื่องของเลซิติน E เนาะ อย่างที่ เอ็ม ซี เกริ่นไปแล้วนะคะ กั้งนะคะ ชื่อประภาชลีในสถิตนะคะ ก็ผ่านโปรแกรม InShape มาเหมือนกัน เหมือนกับทุกคนในห้องนี้เลยนะคะ กั้งลดน้ำหนักในโปรแกรม InShape เนี่ยไปทั้งหมด เก้า กิโลนะคะ ก็คือหน้าเปลี่ยนเด็กลงเยอะ รู้สึกว่าตัวเองเด็กลงนะคะ แล้วก็มีคนชมว่าสวยขึ้นเยอะมากอะไรอย่างนี้นะคะ เอวลดไปสี่นิ้ว สะโพกลดไปสี่นิ้ว ก็คือมีความมั่นใจในในตัวเองเยอะมากขึ้นเลยมากมากจริงๆนะคะ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นโซเชียลมีเดียที่กั้งใช้เป็นประจำเนาะ ก็จะเป็น Facebook กับ Instagram นะคะ ก็ชื่อตามนี้เลยนะคะ พื้นที่ยังเหลือว่างอีกเยอะ สามารถไป add friend แล้วก็ follow กันได้เนาะ เรามาเริ่มกันที่เนื้อหาของเราในวันนี้นะคะ กั้งขอเริ่มด้วยตัวผลิตภัณฑ์เลยก็คือเลซิติน E นะคะ เลซิติน E เนี่ยมันไม่ใช่สารที่ชื่อว่าเลซิติน E นะคะทุกคน เลซิติน E มันคือเลซิตินสมาสนธิกับวิตามิน E เนาะ มันก็คือเลซิตินเนี่ยสกัดได้จากน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ แต่ว่าวิตามิน E เนี่ยสกัดได้จากน้ำมันพืช ซึ่งผลิตภัณฑ์เลซิติน E ของเราเนี่ยมันจะมีรสหวานนิดนึงนะคะ แล้วก็มีการแต่งกลิ่นด้วยน้ำผึ้ง carob เมเปิลวอลนัทก็จะมีความถั่วถั่วแต่ก็หวานก็คือเหมือนเหมือนเป็นขนมชนิดนึงที่มีประโยชน์เนาะ กั้งบอกไปแล้วว่ามันคือเลซิตินบวกกับวิตามิน E ใช่ไหมคะ กั้งอยากจะเริ่มด้วยวิตามิน E ก่อน อ่า วิตามิน E นะคะ เขาจะเป็นวิตามินที่ละลายได้ในไขมันเนาะ แล้ววิตามินที่ละลายได้ในไขมันก็จะเป็น A D E K ใช่ไหมคะ ที่เราเคยเรียนชีวะกันตอนเด็กๆเนาะ ซึ่งวิตามิน E เนี่ยเขาจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ หรือว่า antioxidant ด้วย คือ antioxidant เนี่ยเขาจะช่วยป้องกันเนื้อเยื่อหรือว่าเซลล์ต่างๆในร่างกายเราอ่ะไม่ให้ถูกทำลายโดยอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระก็เช่นพวกมลพิษทางอากาศ สารเจือปนที่อยู่ในอาหารที่เรากินเข้าไป พอเรามีสาร antioxidant ในร่างกายแล้วเนี่ย มันก็จะช่วยชะลอความร่วงโรยของผิวพรรณด้วย แล้วก็ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆ เช่นพวกโรคมะเร็งได้ด้วยนะคะ แล้วก็วิตามิน E เนี่ยเขาทำให้หลอดเลือดเรายืดหยุ่นได้ดี พอหลอดเลือดเรายืดหยุ่นได้ดีแล้วอ่ะ มันก็จะส่งผลให้เลือดเราไหลเวียนได้ดีขึ้น พอทางสะดวกเขาก็จะไหลได้ง่ายใช่ไหมคะ พอไหลไหลเวียนได้ง่ายปุ๊บเลือดมันก็จะไม่แข็งตัว ไม่เกิดเป็นลิ่มเลือด ก็จะไม่มีโรคที่เกิดจากการอุดตันของเส้นเลือดเนี่ยตามมา และนอกจากนั้นนะคะ วิตามิน E เนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์ด้วย มันก็จะลดโอกาสของการเป็นหมันในคนเราได้ ซึ่งวิตามิน E ที่เราต้องการในแต่ละวันเนี่ย มันก็จะ ประมาณ สิบ หน่วยสากลหรือว่า international unit อะไรประมาณนี้แหละนะคะ ชื่อตัวย่อเขาก็จะเป็น ไอ ยู นะ ก็จะประมาณ สิบ ไอ ยู ต่อไปพระเอกแล้วนะคะ ก็จะเป็นเลซิติน เราแยกเนาะเลอ่ะวิตามิน E ก่อนนะคะก็ขอโทษนะคะ วิตามิน E เนี่ยจะมีอยู่ในอาหารประเภทไหนบ้างนะคะ สิ่งที่หาวิตามิน D ได้ E ได้เนี่ยก็คือพวกอาหารจากธรรมชาติเยอะแยะมากมาย เช่นไข่พืชผักผลไม้นะคะ พวกถั่วเพราะว่าเขาเป็น วิตามินที่ละลายในไขมันเนาะถั่วมันก็จะมีไขมันอยู่นิดนึงนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีน้ำมัน พวกเป็นส่วนผสมของถั่วน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันมะกอกเนี่ยก็มีวิตามิน E เช่นกันเนาะต่อไป เลซิตินค่ะ เลซิตินอย่างที่เราบอกเมื่อกี้ว่าเลซิตินได้จากน้ำมันเหมือนกันเนาะเลซิตินเนี่ยเขาเป็นไขมันชนิดฟอสโฟลิพิด ฟอสโฟลิพิดคืออะไรก็คือเป็นไขมันรวมกับแร่ธาตุนู่นนี่นั่นก็คือมันจะลึกไปนิดนึงถ้าเราจะไปเจาะว่าฟอสโฟลิพิดคืออะไรเนาะซึ่งฟอสโฟลิพิดเนี่ยมันจะมีหลายชนิดสิ่งที่เป็นองค์ประกอบหลักอยู่ในเลซิตินน่ะมันเรียกว่าฟอสฟาติดิลโคลีน ฟอสฟาติดิลโคลีนเป็นส่วนประกอบหลักอยู่ในเลซิตินนะคะแล้วก็ในคุณสมบัติของเลซิตินเนี่ยเขาจะเป็นสาร emulsifier โหศัพท์เทคนิคเยอะไปหมดนะคะ emulsifier เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้น้ำกับน้ำมันละลายเข้ากันได้นึกภาพง่ายๆเหมือน เราทำน้ำมีใครเคยทำน้ำสลัดไหมคะมันจะเหมือนว่าเราน้ำสลัดเนี่ยมันน้ำสลัดครีมมันสีเหลืองๆที่เราเจอกันทำตอนท้องตลาดเนี่ยมันจะการมันจะเป็นการเอาน้ำกับน้ำมันผสมกันซึ่งปกติแล้วน้ำกับน้ำมันมันไม่สามารถผสมกันได้ถ้าไม่มีสิ่งนั้นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเข้าไปช่วยซึ่งสิ่งที่เขาเอาเข้าไปช่วยระหว่างน้ำกับน้ำมันให้ผสมกันได้คือไข่แดง ตัวเนี้ยมันเลยไข่แดงอ่ะเรียกว่าเป็นสาร emulsifier ที่ทำให้ก่อเกิดการ emulsion อ่าก็คือทำให้น้ำกับน้ำมันเข้ากันได้น้ำแปลว่ากินสลัดไม่ healthy นะคะทุกคนมันคือน้ำกับไขมันผสมกันนะ ใครเข้าใจว่ากินสลัดแล้ว healthy คิดใหม่นะคะอ่ะเรากลับมาที่เลซิติน E เนาะนอกจากที่เขาจะเป็น emulsifier แล้วเนี่ยเขายังเป็นส่วนประกอบของผนังเซลล์ในอวัยวะของของเราคือร่างกายเรามีเซลล์เป็นส่วนประกอบใช่ไหมคะเลซิติน E เนี่ยเลซิตินเขาก็เป็นส่วนประกอบของผนังเซลล์ในร่างกายเรา แล้วในเลซิตินเนี่ยก็จะพบโมเลกุลของวิตามิน B ซึ่งเรียกว่าโคลีนและอิโนซิทอลอยู่ด้วยอ่ะแปลว่าสมการของเลซิตินคือฟอสฟาติดิลโคลีนบวกกับโคลีนและอิโนซิทอลเป็นเลซิตินนะโอเคจำสมการนี้ไว้นะคะทุกคน มีมีใครอยากคุยกับกั้งหรือเปล่าคะอ๋อไม่มีนะคะ ต่อไปค่ะเลซิตินเนี่ยสามารถพบได้สองแหล่ง แหล่งแรกคือแหล่งจากธรรมชาติก็คือสิ่งรอบตัวเราที่ไม่ใช่สิ่งที่เราสร้างขึ้นเนาะพบได้ทั้งพืชและก็สัตว์เลยโดยในสัตว์เนี่ยจะพบในไข่แดงสมองหรือว่าหัวใจ แต่ว่าถ้าในพืชเนี่ยก็จะพบถั่วเหลืองเมล็ดทานตะวันถั่วลิสงอะไรพวกนี้ซึ่ง สิ่งที่สามารถพบเลซิติน E ได้เนี่ยเป็นอาหารที่ให้คอเลสเตอรอลด้วย คอเลสเตอรอลสูงด้วยไม่ใช่ให้ธรรมดานะคะนั่นแปลว่าถ้าเราต้องการเลซิตินที่เยอะมากพอเราจะได้คอเลสเตอรอลเป็นของแถมจากอาหารพวกนี้ แหล่งที่สองร่างกายเราอ่าร่างกายเราก็ไม่น้อยหน้าแหล่งธรรมชาตินะคะ ร่างกายเราก็สามารถที่จะสร้างเลซิตินได้เองเหมือนกัน โดยที่สร้างออกจากตับ โดยประกอบไปด้วยกรดไขมัน หรือว่าฟอสฟาติดิโคลีนและเมื่อกี้ที่ก้างพูดไปนะวิตามิน บี และสารอาหารต่างๆ ซึ่งถ้าร่างกายเราได้รับสารอาหารหรือวิตามินที่เป็นสมการของเลซิตินไม่เพียงพอเนี่ย มันก็จะทำให้ร่างกายเราอะสร้างเลซิตินได้ไม่พอต่อการใช้งาน สมมุติว่า x บวก y บวก z แล้ว x หายไปอะ ผลลัพธ์มันก็ไม่เกิดนึกออกไหมคะเลซิตินก็จะไม่เพียงพอต่อการใช้งาน ก็อาจจะก่อให้เกิดโรคต่างๆ ตามมาได้
ใครแบ่งห้องอ่ะ ใครกดแบ่งห้อง เป็นไรนะครับผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง กั้งกั้งเดี๋ยวค่อย share screen ใหม่ share screen ใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยว อาจจะผิดพลาดทางเทคนิคนะครับเดี๋ยวเรา กั้งกั้ง share screen ใหม่ได้เลยครับกั้ง mute ไมค์ mute ไมค์เอาเอาเอา mute ไมค์ออกก่อน ใคร mute ไมค์ครับเอา mute ไมค์ออกก่อน
โอเค ได้ยินกั้งไหมคะ
ได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้วเนาะโอเค
ได้ยินแล้วค่ะ
เมื่อกี้กั้งหายไปตอนไหนคะ มีใครจำได้ไหมคะ งั้นจะงั้นกั้งกั้งเริ่มตรง ตรงแหล่งที่มาของเลซิตินแล้วกันเนาะเท้าความ
ย้อนย้อนก่อนย้อนก่อนย้อนอีกย้อนอีก
ย้อน
อ่ะตอนนี้อันเนี้ยสไลด์เนี้ยครับ
เริ่มใหม่เลยไหมคะ อ่ะถึงตรงนี้นะ
สไลด์เนี้ยสไลด์เนี้ยครับ
ได้ค่ะ โหไกลมากเมื่อกี้กั้งไปสี่สไลด์แล้วนะคะทุกคน อ่ะ เลซิตินนะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงวิตามิน E ไปแล้วเนอะทุกคนน่าจะทันวิตามิน E ใช่ไหมคะ เลซิตินเป็นสิ่งที่อยู่ในเลซิติน E ของเราเนาะ เลซิตินเนี่ยเป็นไขมันชนิดฟอสโฟลิพิดนะคะ ซึ่งฟอสโฟลิพิดเนี่ยมันก็จะมีชนิดเยอะแยะมากมายเลย โดยที่สิ่งที่อยู่เป็นองค์ประกอบหลักของเลซิตินเนี่ยมันคือฟอสฟาติดิลโคลีน ฟอสฟาติดิลโคลีนก็คือฟอสโฟลิพิดชนิดหนึ่งเนาะ มันก็จะเป็นกรดไขมันชนิดหนึ่งนั่นแหละที่เขาอยู่ในเลซิตินเนาะ นอกจากนั้นเลซิตินเนี่ยก็จะเป็นสาร emulsifier ด้วย อ่ะ emulsifier คืออะไรนะคะ สาร emulsifier เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้น้ำกับน้ำมันละลายเข้ากันได้ ปกติแล้วเราไม่สามารถผสมน้ำกับน้ำมันเข้ากันได้ถูกไหมคะ ถ้าเราเทน้ำเข้าไปในน้ำมันหรือเทน้ำมันลงในน้ำเนี่ยน้ำมันก็อยู่ข้างบนน้ำก็อยู่ข้างล่างเขาเข้ากันไม่ได้ นึกภาพง่ายๆเหมือนเวลาเราทำน้ำสลัดครีมอะค่ะทุกคน คือน้ำสลัดครีมเนี่ยมันคือการเอาที่คือการเอาเอาที่คืออะไร คือการเอาน้ำผสมกับน้ำมัน โดยมีไข่แดงเป็นตัวเชื่อมทำให้เขาออกมาเป็นน้ำสลัดเป็นเนื้อเดียวกันได้ นั่นคือไข่แดงอ่ะเป็น emulsifier นะคะทำให้เกิด emulsion อ่ากลับมาที่เลซิติน E นะคะ เลซิติน E เนี่ยก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับไข่แดง ก็คือทำให้น้ำกับน้ำมันเข้ากันได้ และนอกจากนั้นนะคะเลซิติน E เลซิตินเนี่ยจะติดเลซิติน E เลซิตินเนี่ยจังยังเป็นส่วนประกอบของผนังเซลล์ในอวัยวะเราด้วย นั่นแปลว่าร่างกายเรามีเลซิตินอยู่แล้วเนาะ อย่างที่เราบอกว่าร่างกายเราสร้างเลซิตินได้ แล้วพอเขาก็เป็นส่วนประกอบของผนังเซลล์ในร่างกายเราด้วย และในเลซิตินนอกจากมีฟอสฟาติดิลโคลีนแล้ว ก็มีโมเลกุลวิตามิน B รวมอยู่ด้วย ซึ่งก็คือโคลีนและอิโนซิทอล นั่นแปลว่าสมการการเกิดเลซิติน นั่นคือฟอสฟาติดิลโคลีนบวกอิโนซิทอลบวกโคลีนได้เลซิตินนะคะทุกคนอ่าต่อไปแหล่งที่เราสามารถพบเลซิตินได้ ข้อแรกคือแหล่งธรรมชาติ ธรรมชาติมีทุกอย่างนะคะ เลซิตินก็อยู่ในธรรมชาติเช่นกัน ซึ่งเราจะพบเลซิตินได้มากในไข่แดงเนาะ เมื่อกี้ที่เราไปทำน้ำสลัดนะคะ สมอง หัวใจที่เป็นอวัยวะนะคะ แล้วก็ถั่วเหลือง เมล็ดทานตะวัน ถั่วลิสง อะไรพวกนี้ ซึ่งแปลซึ่งสารอาหารเหล่านี้ นอกจากมีเลซิตินเลซิตินสูงแล้วนะคะ มีคอเลสเตอรอลด้วย ถ้าเราต้องการเลซิตินจากสารอาหารพวกจากอาหารเหล่านี้นะคะ แปลว่าเราจะได้คอเลสเตอรอลเป็นของแถม ต้องคิดดีๆว่าเราจะกินมันเข้าไปเพื่อให้ได้เลซิตินเพียงพอดีหรือเปล่านะคะ แหล่งที่สองค่ะ ร่างกายเราสร้างได้ ร่างกายเรานะคะ สามารถสร้างเลซิตินได้จากตับ ซึ่งเขาจะใช้กรดไขมันบวกวิตามิน บี และบวกสารอาหาร ก็คือสมการที่กั้งพูดเมื่อกี้คือฟอสฟาติดิลโคลีนบวกโคลีน และบวกอิโนซิทอล เราเหมือนเรียนชีวะเล็กๆเหมือนกันนะคะทุกคน ถ้าร่างกายเราเนี่ยได้รับสารอาหารหรือวิตามินต่างๆไม่เพียงพอ แปลว่าตัวแปรหนึ่งที่เกิดเลซิตินอ่ะมันน้อยเนาะมันหายไปเลซิตินก็จะได้ไม่เพียงพอต่อการใช้งาน ซึ่งอาจจะส่งผลต่อโรคต่างๆตามมา ถามว่าทำไมถึงมีโรคนะคะ เพราะเลซิตินเนี่ยเขามีประโยชน์เยอะมากๆ ข้อแรกที่การยกตัวอย่างมาคือ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ร่างกายเราอะ น่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะแบบ ได้ยินชื่อโรคแล้ว สะท้อนใจนิดนึงเพราะมันน่ากลัวมากเนาะ มันจะช่วยเลซิตินจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดทำไม อย่างที่เราบอกไปว่าเลซิตินเป็น emulsifier ใช่ไหมคะ เขาสามารถที่จะไปละลายไขมันคอเลสเตอรอลเนี่ยที่ปกติมันไม่ละลายน้ำอ่ะ นั่นแปลว่าเขาไม่ละลายในเลือด มันมันสามารถที่จะก่อตัวกันเป็นก้อนแล้วก็ตกตะกอนก่อตามผนังเส้นเลือดได้ พอเรามีเลซิตินที่เป็น emulsifier เพียงพอเนี่ย เขาจะช่วยให้ไขมันพวกนี้ไม่เกาะติดกับผนังเส้นเลือด แล้วก็ช่วยเพิ่มระบบการไหลเวียนเลือดให้ดีขึ้นด้วย ซึ่งมันก็จะลดความเสี่ยงของการเกิดโรค เส้นเลือดอุดตันอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ อย่างภาพที่เรายกมาแบบนี้เนาะ พอพอเขามีเลซิตินไม่พอมันก็จะไปเกาะตามนี้ เส้นเลือดเราก็จะไหลเวียนได้ไม่ดี และนอกจากนั้นนะคะ เลซิตินเนี่ยเขาช่วยลดปริมาณคอเลสเตอรอลในเลือดด้วย เพราะว่าเขาอะลดการดูดซึมและเพิ่มการขับถ่าย ออกจากร่างกายผ่านทางอุจจาระ และเขาก็ยังเพิ่มสัดส่วนของ เอช ดี แอล ที่เป็นไขมันดี เพราะว่าเขาจะช่วยทำให้ตับเราอะดึงคอเลสเตอรอลไปใช้งานได้ดีขึ้น ก็จะลดปริมาณคอเลสเตอรอลในกระแสเลือดเรา ประโยชน์ข้อต่อไปค่ะ บำรุงตับและลดความเสี่ยงไขมันพอกตับ อ่ะฟอสฟาติดิลโคลีนในเลซิตินเนี่ยมีฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระเช่นกันนะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยพอเขาเป็นสารต้านอนุมูลอิสระแล้วเนี่ยเขาจะช่วยลดการทำลายเซลล์ ช่วยป้องกันความผิดปกติจากการกินยาเข้าไปจากแอลกอฮอล์หรือว่าสารเคมีสารพิษต่างๆที่จะเข้าไปทำลายตับ และเขาก็ยังช่วยลดโอกาสในการเกิดภาวะไขมันพอกตับ เพราะว่าเลซิตินเนี่ยมีโคลีนใช่ไหมคะ มีมีตัวหนึ่งที่เป็นโคลีนเนาะ เป็นสารสำคัญในการทำงานของเซลล์ตับ พอเซลล์ตับเรามีโคลีนที่เพียงพอแล้วเนี่ย มันก็ยังช่วยเร่งการเผาผลาญในตับ ไขมันในตับด้วย ทำให้ไขมันถูกนำไปใช้พลังงานได้มากขึ้น ก็จะไม่มีไขมันอยู่กับตับเราเยอะนะคะ เพราะเขาก็จะถูกเอาออกไปใช้เป็นพลังงานเนาะ ประโยชน์ข้อที่สามค่ะ ลดความเสี่ยงของนิ่วในถุงน้ำดี อ่า น้ำดีของเรานะคะ น้ำดีก็สร้างจากตับใช่ไหมคะ ถ้าการจำไม่ผิดเนาะ มันชีวะนิดนึงเนาะ น้ำดีเนี่ยประกอบด้วยสามส่วนสำคัญคือน้ำกรด กรดน้ำดีไม่ใช่น้ำกรดนะคะ เลซิติน และคอเลสเตอรอล เลซิตินในน้ำดีเนี่ยมันจะช่วยทำหน้าที่เผาผลาญไขมัน แล้วก็ควบคุมระดับคอเลสเตอรอลด้วย โดยเขาเนี่ยจะสามารถละลายไขมัน ละลายคอเลสเตอรอลเพื่อให้ไขมันมันแตกตัว สามารถดูดซึมนำไปใช้ได้ง่าย ถ้า คอเลสเตอรอลกับเลซิตินทำความเขาเรียกอะไรปริมาณมันไม่ผสานกันอ่ะมันจะทำให้คอเลสเตอรอลอ่ะตกตะกอน พอตกตะกอนในเลือดปุ๊บเขาก็จะสามารถตกตะกอนในถุงน้ำดีทำให้เกิดเป็นนิ่วในถุงน้ำดีได้ แปลว่าความเป็น emulsifier ของเลซิตินอ่ะช่วยเราได้เยอะมากๆเพราะว่าเขาสามารถทำในสิ่งที่อะไรก็ทำไม่ได้คือการทำให้น้ำกับไขมันเข้ากันได้เนาะ อีกข้อนึงค่ะบำรุงสมองด้วยอ่ะเมื่อกี้อยู่ที่ตับเนาะมาสมองแหละบำรุงสมองและเสริมความจำด้วยโคลีนเนี่ย เป็นพระเอกก็ให้เป็นพระเอกเนาะในเลซิตินเป็นองค์ประกอบของสารสื่อนำกระแสประสาทที่เรียกว่าอะซิทิลโคลีน ซึ่งอะซิทิลโคลีนก็คือสารสื่อนำกระแสประสาทเนี่ยเขาจะช่วยส่งข้อมูลระหว่างเซลล์สมองแต่ละเซลล์หรือว่าไปที่อวัยวะระหว่างสมองอะไรเงี้ยไป สั่งงานให้ส่วนต่างๆในร่างกายของเราอะทำหน้าที่ในร่างทำหน้าที่แบบถ่ายทอดข้อมูลและความรู้สึกเพื่อให้เกิดพฤติกรรมต่างๆแปลว่าพอมันสั่งไปแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดพฤติกรรมนู่นนี่นั่นได้นะคะและนอกจากนั้นนะคะเลซิตินอะทำให้มีการเรียนรู้ที่ดีขึ้นด้วย และมี ความจำที่ดีขึ้นรวมถึงเป็นแหล่งพลังงานสำหรับผู้ที่มีความเครียดสูงอ่ะ เป็นความเครียดสูงก็คือกินเลซิตินก็หายเครียดนะเคี้ยวเข้าไปค่ะทุกคนนะคะนอกจากนั้นนะคะช่วยป้องกันโรคความจำเสื่อมและโรคอัลไซเมอร์หรือว่าพาร์กินสันด้วยอีกข้อหนึ่งค่ะประโยชน์ประโยชน์ประโยชน์ของเลซิตินนะคะ ลดการเกิดท่อน้ำนมอุดตันในคุณแม่ให้นมลูกอ่ะบางคนอาจจะฉันให้นมลูกฉันกินได้ไหมกินได้นะคะมันช่วยทำให้ น้ำนมน้ำนมเนี่ยอุดตันน้อยลงเนาะเพราะเลซิตินก็เป็น emulsifier ใช่ไหมคะเขาสามารถเชื่อมน้ำกับน้ำมันให้มันลดความหนืดทำให้น้ำนมของเราเนี่ยไหลได้ดีขึ้นน้ำนมของเราไม่ใช่ของเรานะคะ โดยที่ปริมาณนะคะที่เราต้องการในแต่ละวันที่เหมาะสมเนาะถ้าเราต้องการบำรุงสมองเสริมความจำนะคะก็จะปริมาณประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง สามพันหกร้อย มิลลิกรัมต่อวันเช่นเดียวกับการบำรุงตับหรือว่าลดไขมันพอกตับก็ หนึ่งพันสองร้อย ถึง สามพันหกร้อย มิลลิกรัมเช่นกันแต่ว่าถ้าใครต้องการลดไขมันและคอเลสเตอรอลเนี่ยอันนี้ก็จะเยอะหน่อยเพราะว่ามันเป็นหน้าที่หลักของเขาที่จะเอาไขมันไปรวมกับน้ำแล้วทำให้มันใช้ได้ดีขึ้นเนาะก็คือ สามพันหกร้อย ถึง เจ็ดพันสองร้อย มิลลิกรัมอ้าวแล้วในเลซิตินเราเราเป็นยังไงเราต้องกินเท่าไหร่นะคะในเลซิตินเนี่ยในเลซิติน E นะคะหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดเท่านั้นนะเม็ดสามเหลี่ยมน่ารักน่ารักเนี่ยนะคะมีเลซิตินสองร้อยอ่ะตีกลมๆสองร้อยแปดสิบ มีวิตามิน E สอง วิตามิน E ร่างกายต่อวันคือที่ต้องการคือสิบใช่ไหมคะแปลว่าหารสองและห้าเม็ดบุคคลทั่วไปเนี่ยกินเลซิติน E วันละ สามถึงห้า เม็ดก็เพียงพอมันก็จะได้เลซิตินประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็จะได้วิตามิน E สิบซึ่งเป็นพื้นฐานที่ต้องการต่อวัน แต่ถ้าใครเป็นผู้ที่มี บี เอ็ม ไอ มากกว่า ยี่สิบห้า หรือว่า visceral fat มากกว่า สิบ เนี่ย อันนี้จะอยู่ในขั้นตอนของการต้องเริ่มลดไขมันและก็จะต้องการเยอะหน่อยก็คือประมาณ เก้าถึงสิบห้า เม็ดต่อวันได้นะคะ ซึ่ง พอ วันนี้นะคะ พอเรามีความรู้เรื่องเลซิตินแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่ากั้งเหมือนเอาไปอ่านหนังสือมาแล้วก็มาเล่าให้ฟังเนาะว่าเลซิตินที่เราเลซิติน อี ที่เรากินกันเข้าไปเนี่ยมันมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ ถ้าใครที่กินอยู่ก็ดีอยู่แล้ว กินอยู่แล้ว กินกินเยอะๆนะคะ ปกติแล้วกั้งจะบอกคนที่ดูแลว่ากินไปเถอะพี่ มันอย่างเดียวที่หนูจะห้ามไม่ให้พี่กินคือมันเปลืองแค่นั้นเองค่ะ เพราะว่าประโยชน์เราอะเยอะมากๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวกั้งก็จะขอนำเสนอข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ